พอจดบริษัทเสร็จปุ๊บเอาเอกสารทั้งหมดไปเปิดบัญชีธนาคารโอนเงินเข้าปึ้ง
อ่า อ่า อื
ทุนมาจริงเว้ย
ม อ่า
เออ
แล้วยังไม่จ่ายได้ไหม
ยังไม่จ่ายได้ไหมขั้นต่ำจริงๆมันต้องใช้ว่าเรียกชำระ
อืม
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนจดทะเบียนถ้ายังไม่จ่ายเนี่ยบัญชีจะมั่วแต่แรก
มาครับทุกคนวันนี้เข้าสู่ อี พี ที่เก้า ของภาษีช่างสงสัยกันแล้วครับ
อยู่ๆเราก็จำ อี พี ขึ้นมาได้
นั่นแน่เพราะว่ามีคนบอกครับทุกคน
ด้วยความสังเวช
แต่อย่างที่บอก
พี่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 จำไม่ได้ได้ยังไง
คอนเซปต์เดิม
เออ
ดูอะไรก่อนก็ได้ประโยชน์เหมือนกันครับทุกคนครับไม่ได้มีการเรียง
ใช่ครับ อืม
ไม่ได้เหมือนแบบดูวันพีซที่ต้องไปดูตอนที่พันกว่าไม่ไม่เกี่ยวนะครับผมเพราะฉะนั้นเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าวันนี้
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวใช่ อืม
ภาษีช่างสงสัยของผมคือเรื่องอาจจะเป็นเรื่องพื้นฐานนะ
ครับ อืม
ที่เป็นเรื่องแรกที่ทุกคนต้องคิดในการจดบริษัทเลยคือทุนจดทะเบียนบริษัท
ครับ ทุนจดทะเบียนบริษัทโอ้คำนี้คำนี้ดีแล้วคนชอบบอกว่าทุนเท่าไหร่คุณคุณรู้ไหมตอนคุณจดบริษัทผมได้ยินว่าคุณต้องได้ยินคำว่าจดล้านหนึ่งทอมซอม
อ่า ทุกคนน่ะชอบแนะนำแบบนั้น
หนึ่งล้านบาท
อืม
แล้วหลายคนก็ถามว่าแล้วกูจะหาเงินล้านมาจากไหน
จากไหน
เออเฮ้ยแต่อันนี้อันนี้เล่าอันนี้เล่าได้ได้หลายมุมอืมอืมอ่ะ
อ่า ซึ่งคำถามของผมเนี่ยข้อแรกก่อนเลยคืออ่ะจดเท่าไหร่ผมยังไม่ถามเพราะอันนี้เป็นเรื่องของแล้วแต่ความ
อืม ครับ
ความแน่นของทุกคนนะ
อืม
คุณคุณคุณฟิตแค่ไหนคุณใส่ไปเลยคุณจะจดสิบล้านแต่แรกแล้วแต่คุณเลยแต่ผมอยากรู้ว่าไอ้ที่จดไปกี่บาทนั้นน่ะต้องจ่ายเมื่อไหร่
อืม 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 จริงๆมันต้องมีเงินจริงนะเว้ยอันนี้อันนี้อันนี้แบบเอาหลักการที่ถูกต้องก่อนนะ
ความจริงก่อน
ความจริงก่อนคือ
อ่า
ถ้าถ้าอย่างนี้พี่ย้อนอย่างนี้ได้ไหมพี่ไหนๆพูดเรื่องทุนละพี่อยากพูดแบบอีกประเด็นหนึ่งด้วยคือเอาให้ครบเลยคือทุนทุนที่คุณจะจดบริษัทควรเป็นเท่าไหร่อ่ะ
ครับ เออ
ทุนคุณควรคิดจากหลักการด้วยไม่ใช่หนึ่งล้าน
อืม อ่า
เออหลักการคือบริษัทคุณอ่ะต้องมีทุนเริ่มต้นเท่าไหร่ดีมันมีหลักอยู่สองเรื่อง
ครับ
หนึ่งคือคิดจากสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนจะมีรายได้เช่นสมมุติซอมบอกซอมเปิดบริษัทใช่ป่ะ
ครับ
คิดว่ากี่เดือนจะมีรายได้สมมุตินะสมมุติซอมบอกว่าอีกสามเดือนข้างหน้าไม่ไม่เกินสามเดือนกูต้องมีรายได้
อืม อ่า อ่า
ในสามเดือนนั้นอ่ะซอมต้องจ่ายเงินค่าอะไรบ้าง
อืม
ซอมเซ็ตมาก่อนเช่นจ่ายค่าแรงน้อง
fixed cost ต่างๆ
fixed cost ต่างๆเข้ามาดังนั้นทุนอ่ะมันควรไม่น้อยกว่าไอ้เงินที่สามเดือนแรกจะ
อืม
run ก่อนรายได้เข้านะ
อืม
เอออันนี้คือคือหลักการคิดก่อนนะคือมันต้องหมุนเวียนคิดจากหลักหมุนเวียนจริงๆก่อน
อืม สมมุติมาเซตไว้ห้าแสนแต่
เออ
fixed cost แต่ละเดือนคือสองแสน
อาจจะไม่พอแล้วเดือนที่สามเออใช่แล้วไม่เมื่อกี้ถ้าพูดแบบกวนตีนอีกคือเดือนที่สามที่ลูกค้าเข้าอ่ะไม่ได้แปลว่าเงินจะเข้านะครับ
ไม่พ้นสามเดือน อืม จ้า
เออแม่งโดนเครดิตหกสิบวันแปลว่าอาจต้องเก็บไว้หกเดือนนะอย่างเงี้ย
<laughs> แห้งเลยจ้า
เออฉะนั้นมันเคยเป็นเป็นเหตุผลว่าเวลาคิดจริงๆอ่ะต้องคิดจากเงินที่ต้องออกอันนี้เพื่อเพื่อความแบบความ
อืม
clear cut
อ่า
จดเงินปั๊บไม่ยุ่งกับบริษัทแน่นอนอันนี้สำคัญแล้วก็เงินเดือนเราจะจ่ายกันเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็ต้องคิดตรงนี้ให้เรียบร้อย
อืม ครับผม
อ่าอันนี้คือคือประเด็นแรกดังนั้นล้านหนึ่งไม่ใช่คำตอบที่ถูก
อ่า
อ่าแต่ดังนั้นพอพอคิดจากแบบเนี้ยมันเลยสำคัญมากๆที่ต้องมีทุนจริงๆ
อืม
อืมแต่ทุนอ่ะมันไปสัมพันธ์กับเรื่องที่สองที่พี่อยากพูดแล้วหลายคนพลาด
คือ
ถ้าเราจดบริษัทกันสองคนอ่ะ
อืม
สมมุติเมื่อกี้บอกว่าต้องใช้ทุนอ่ะสามเดือนต้องใช้ห้าแสนสมมุตินะ
ครับผม
เราถือกันกี่เปอร์เซ็นต์ดีตอนนี้บริษัทขั้นต่ำมาสองคนได้แล้วอ่าซอมกับพี่จะถือกี่เปอร์เซ็นต์ซอมจะถือกี่เปอร์เซ็นต์สมมติจดกับพี่ห้า
อ่า อ่าสมมุติแฟร์ๆเลยอ่ะห้าสิบห้าสิบอ่ะ
ห้าสิบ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 เนี่ยเป็นเงื่อนไขที่ทะเลาะกันชิบหายเลยนะเพราะแม่งตกชนกันพอดีเออ
มันไม่มีประชาธิปไตยในการทำบริษัท
ใช่มันต้องมีคนหนึ่งมากกว่าอ่ะสมมุติซอมถือหกสิบพี่ถือสี่สิบนั่นแปลว่าทุนห้าแสนซอมต้องลงสามแสน
เออ อ่า ครับ อ่า
พี่ลงสองแสน
อืม
อันเนี้ยก็เป็นสัดส่วนที่จำเป็นคือคนที่จะลงทุนเยอะก็ต้องมีเงินเยอะ
อ่า อืม
อันนี้คือ concept ที่ถูกนะ
ถูกต้อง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 
ต้องคิดแบบนี้ก่อนใช่อ่ามันก็ต้องเอาเงินจริงมาตั้งเอาสัดส่วนมาตั้งแล้วก็ลงตามนั้นจริงๆ
เออ อืม อ่า
แต่กลับมาที่คำถามเมื่อกี้คืออะไรนะคือแล้ว
จ่ายเมื่อไหร่
จ่ายเมื่อไหร่จริงๆจ่ายตั้งแต่วันแรกที่จดทะเบียนตอนไปจดอ่ะเขาไม่ขอดูคุณหรอก
อ่า
แต่มันควรจะเปิดบัญชีธนาคารเอาเงินเข้า
ต้องมีไว้แหละต้องมีไว้สำหรับเออ
ต้องมีไว้ให้เห็นใช่คือถ้าเป็นปัจจุบันแบบนี้ทางที่ดีที่แบบเคลียร์สุดก็คือพอจดบริษัทเสร็จปุ๊บเอาเอกสารทั้งหมดไปเปิดบัญชีธนาคารโอนเงินเข้าปึ้ง
อ่า อ่า อื
ทุนมาจริงเว้ย
ม อ่า
เออ
เพราะว่าจริงๆแล้วทุนเนี่ยทุกคนมันก็คือสิ่งที่เราไปใช้จ่ายในบริษัทแหละ
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นตกแต่งออฟฟิศซื้อของเข้าต่างๆมันก็ต้องมีพวกนี้เข้าไป
ถูก อืม ใช่ใช่ ใช่
อ่าแต่ในคำถามฝั่งตรงข้ามกันแล้วยังไม่จ่ายได้ไหม
ยังไม่จ่ายได้ไหม ขั้นต่ำจริงๆมันต้องใช้ว่าเรียกชำระ
อืม
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนจดทะเบียนเช่นเมื่อกี้ถ้าบอกว่าล้านหนึ่ง
อ่า ครับ
ขั้นต่ำคือต้องชำระ สองแสนห้าหมื่น
อ่า
ต้องมีเงินจริงๆ สองแสนห้าหมื่น อันนี้คือคอนเซปต์เนาะทีนี้บอกว่ายังไม่จ่ายได้ไหมเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าอาจจะยังไม่จ่ายเออ
อืม อ่า อืม
ใช่ก็เป็นไปได้อาจจะยังไม่จ่ายแต่ถ้ายังไม่จ่ายเนี่ยบัญชีจะมั่วแต่แรก
อ่า
เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งจะลงว่าเป็นเงินสด ซึ่งไม่มีจริง
อ่า อ่า
เออหรืออาจจะไปติดเป็นลูกหนี้ค่าหุ้น
เออ
ซึ่งไม่มีจริงอีก
เออ
เอออันนี้เป็นปัญหาบางคนคนบอกว่าเนี่ยไม่ไม่พอไม่เอาเงินจริงมามันจะไปติดอยู่สองอันไม่เป็นเงินสดก็เป็นลูกหนี้ค่าหุ้นซึ่งพอมันไม่มีจริงอ่ะหลังจากนั้นบัญชีจะลงมั่วเลย
อืม อืม
อืม
อืม
มันก็จะเป็นเงินที่ค้างอยู่แบบอ้าวไม่มี
อ่า
เออแต่มีบัญชีนะเพราะว่ามันมันลงไม่ได้คือในมุมบัญชีแบบฝั่งหนึ่งมันลงเป็นทุนจำนวนเท่านี้อีกฝั่งมันต้องมีอะไรมา
อ่า อืม ครับอ่า เออ
อ่าเป็นเงินสดเป็นเงินฝากเป็นอะไรเงี้ยแต่มันไม่มีก็
เออ อืม
ก็ติด
ซึ่งเวลาที่เราจะชำระเข้าไปเนี่ยมันก็ต้องมีหลักฐานในการชำระเข้าไป
ใช่ถ้าให้ดีมันก็จะต้องมีเรื่องของทะเบียนใบหุ้นทะเบียนสมุดทะเบียนผู้ถือหุ้นอะไรเงี้ยอันนี้คือ concept ที่เขาอยากให้มีนะมีสมุดทะเบียนผู้ถือหุ้นมีใบหุ้นมีอะไรเงี้ยมีการชำระเงินจริงอ่าหุ้นมีเลขอะไรถึงอะไร
อืมอืม อืม อืม อืม
หุ้นหุ้นละกี่บาทอะไรเงี้ยคือพวกนี้ก็ระบุให้ชัดแล้วก็ทำเอกสารให้เรียบร้อยอันนี้คือ
อืม อืม
perfect
อืม
อืม
อีกหนึ่งขยักถ้าผมแบบพี่ครับผมอะอยากจะจดร้านหนึ่งนั่นแหละ
อืมอืม
ผมเห็นแล้วเนี่ยก่อนตั้งแต่ก่อนเปิดบริษัทเนี่ย quotation มันรออยู่แล้ว ผมมีกำไรแน่ๆผมรอมีกำไรแล้วผมก็ชำระกลับเข้าไปได้ไหม
ขั้นต่ำก็ต้อง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ดี
อ่า
อืมคือล้านหนึ่งเมื่อกี้ยังไงต้อง สองแสนห้าหมื่น ต้องต้องชำระเข้ามาก่อนแล้วที่เหลือจะเรียกเพิ่มค่อยว่ากัน
อ่า อ่า
เออมันมีมันมีเพดานกฎหมายที่บังคับอยู่
อันนี้คือกฎหมาย
อืม
ซึ่งยี่สิบห้านั้นน่ะต้องจ่ายเมื่อไหร่พี่
วันจริงๆมันคือวันที่จดทะเบียนบริษัท
แล้วถ้าไม่จริงอ่ะ
ถ้าไม่ถ้าไม่จริงก็คือว่ากลับไปที่เงินสดเมื่อกี้แม่งก็จะลอยมาแบบอยู่ๆก็มีซึ่งอาจจะไม่ได้มีสักบาท
เฮ้ย เออ
เออแต่ว่ามันก็จะลงบัญชีมั่วไง
อืม
อืมสมมติไม่คุณไม่ได้มีเงินจริงอ่ะคุณตั้งขึ้นมาตึ้ง
อ่า
เออแล้วทุกอย่างมันก็จะ โฟลไปไงเวลาจ่ายค่าแรงจ่ายไงสมมติคุณไม่มีเงินอ่ะ
อ่า อืม
คุณจ่ายค่าแรงอ่ะคุณเอาอะไรจ่าย
อืม อื
อ่าคุณควักไปก่อนก็
ม อืม
ก็ก็กลายเป็นมั่วนะเพราะว่ามันสุดท้ายมันก็ไม่รู้ว่าจะลงบัญชียังไงเออหรือถ้าคุณจ่ายไปเกินกว่าทุนที่คุณมีคุณก็ต้องไปลงบัญชีแบบมีการยืมเงินเข้ามาซึ่งมันจะมั่วไปเรื่อยๆเออ
เออ อ่า เออ ไอ้นั่นก็ยืมต่อ ไอ้นี่ก็
อ่าใช่ใช่ใช่มันก็จะยืมกันนู่นนั่นนี่ไปหมดแล้วบัญชีมันก็จะลงยากขึ้นเรื่อยๆแล้วถ้ามันมั่วแต่แรกอ่ะผมรับประกัน
ยืมกันไปยืมกันมา อืม
หลังจากนั้นอ่ะ
ปวดหัว
อะไรไม่รู้โผล่มาเต็มไปหมดแล้วแบบอ้าวเราเราเคยมีหนี้กับบริษัทแบบนี้เมื่อไหร่วะอย่างเงี้ยเขาจะงงกันไปหมดเลยเออดังนั้นต้องต้องพยายาม
เออ เออ อื
ให้มันตรงแต่ว่าอย่าไปสนจำนวน
ม อืม
อืมอีกทริคนึงที่สำคัญคือไอ้คำว่าเงินตรงอ่ะเราอาจจะไม่มีจริงใช่ไหม
อืม ครับ
ถ้าเราอาจจะไม่มีจริงเนี่ยแปลว่าเราอาจจะกู้ได้นะกู้ได้ความหมายคือเช่น
อืม
เมื่อกี้บอกว่าสองพี่กับซอมคนละ อ่ะทั้งทุนทั้งหมดคือห้าแสนเรารู้ว่าต้องใช้เงินห้าแสน
ครับ อืม
ซอมบอกซอมไม่มีสามแสนนะแต่ผมอยากถือ
อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ซอมบอกเฮ้ยงั้นผมจดทุนแสนเดียว
อืม
ผมมีแค่หกหมื่น
อืม
ซอมลงหกหมื่นพี่ลงสี่หมื่น
อืม
แล้วเงินที่เหลืออีกสี่แสนที่ขาดอะซอมบอกซอมไม่มี
อืม
พี่หนอมให้กู้ได้ไหม
อืม
พี่อาจจะเป็นเจ้าหนี้สี่แสนแทนได้
อืม อื
แล้วซอมก็มามีเงินอะไรก็มาจ่ายคืนพี่
ม อ่า
อืมดังนั้นทุนไม่ต้องเยอะก็ได้
แทนที่ให้บริบริษัทจะหมุนไม่คล่อง
อืม
เราไปจัดการของเราให้เรียบร้อย
ใช่
แล้วให้บริษัทหมุนคล่องดีกว่า
ถูกต้อง
เราค่อยไปพอวันหนึ่งเรามีกำไรเราค่อยไปเคลียร์หนี้ตรงนั้น
อืม ก็ไปเคลียร์ใช่หรือไม่ก็บอกว่าเออเนี่ยพี่หนอมสี่แสนนะโอเคเดี๋ยวต่อไปถ้าเกิดสี่แสนเนี่ยพี่ผมจ่ายพี่หนอมครบเดี๋ยวผมมีเงินปั๊บผมจะเพิ่มทุน
อืม
อ่าก็เพิ่มจากไอ้แสนนึงเมื่อกี้ขยับเป็นห้าแสนนี้รอบก็ได้มันมันปรับเปลี่ยนได้เสมอ
อ่า เออเออ
อืมแต่ว่าไม่จำเป็นต้องไปจด เยอะๆแต่แรก
อืม
ถ้าไม่มีเงินจริง
อืม
อืมเว้นแต่ว่ามันจะมีปัญหาในกรณีแบบบางธุรกิจเขาต้องการทุนขั้นต่ำ
อ่าฮะ
อ่านั้นคุณก็ต้องหาเงินมาหรือหาวิธีที่ทำให้มันสามารถจดได้อะ
อ่า อ่า
เออ
เพราะฉะนั้นใครจดแรกๆนะครับ ก็ เฮ้ย เขาให้เขียนเท่าไหร่ก็ได้
เออ
อย่าไปห้าวนะครับ
อย่าไปหาเอาตามจริงดีกว่าเพราะมันจะลงบัญชีง่ายเออ
เออ อ่า เพราะว่าถ้าอยู่อยู่คุณไปห้าวเนี่ย เฮ้ย ฉันอยากจะอู้ฟู่ ทุนจดสักสิบแล้วกัน โอ้โห
โห
โอ้โห
อืมจริงๆทุนน้อยยิ่งดีนะเพราะว่า
ปวดหัว อืม
ถ้าเป็นหนี้อย่างเคสเมื่อกี้ถ้าบอกว่าเป็นทุนแค่แสนเดียวแล้วเป็นหนี้สี่แสนน่ะ
อืม
พี่เอาเงินคืนได้เร็วนะคือมีเงินเมื่อไหร่ก็คืนเจ้าหนี้ก่อนคืนเจ้าหนี้ก่อนพี่ไม่ต้องพี่ไม่เจ็บตัวด้วยไง
อืม อ่า
เออแต่ทุนเนี่ยเอาออกไม่ได้นะ
อืม
สมมุติซอมบอกว่าเราลงกันคนละซอมสามแสนพี่สองแสนเอาเราถอนทุนคืนไม่ได้นะเราต้องรอถอนเฉพาะเมื่อมันมีกำไรไง
อ่า อ่า
ถ้าถอนทุนคืนก็คือต้องไปขายหุ้นคืน
อ่า
ดังนั้นทุนต่ำๆอ่ะถ้าแบบสมมติไม่ต้องการ cash flow เยอะทุนต่ำๆดีกว่าแล้วให้กู้เยอะๆดีกว่า
อื
เอออันนี้เป็นเป็น trick ของ
ม
เอส เอ็ม อี ก็ได้ว่าบางทีแบบ
อืม
ไม่ได้อยากลงเงินไปทีเดียวเยอะๆ
อ่า
อืม
ก็คือถ้าคุณเป็นบริษัทในประเภทที่แบบหรือเป็นค้าขายธรรมดาที่เขาไม่ต้องมานั่งเช็คทุนจดทะเบียนคุณอ่ะ
อืม
ก็เริ่มน้อยๆไปก่อน
เริ่มน้อยๆแล้วแล้วกู้แทนกู้กู้เจ้าของแทนก็ได้แล้วก็พอมีเงินก็คืนเจ้าของก่อนแล้วก็แล้วก็ทุนก็คงไว้แบบนั้นแต่ว่าถ้าโอเคมันกลับกันคือต้องมีหุ้นส่วนต้องมีความน่าเชื่อถือทุนก็ต้องเยอะ
อืม อ่า อืม อ่า เออ
เอออันนี้ก็อีกเรื่องนึง
ชัดเจนนะครับเรื่องนี้กับทุนจดทะเบียน
อืม ใช่
เคลียร์เคลียร์ชัดๆกันไปนะครับว่าจ่ายเมื่อไหร่
ใช่ อืม
อันดับแรกจ่ายกี่เปอร์เซ็นต์นะพี่
อืม ขั้นต่ำชำระ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจดทะเบียน
อ่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ
ใช่ฮะ
ก็คือคุณจดเท่าไหร่คุณไปคำนวณเอาแล้วกัน
อืมแต่เต็มตั้งแต่แรกก็ได้นะอันนี้คือแล้วแต่แล้วแต่กำลังเงิน
เนาะ อ่า อ่าอ่า
อ่าแต่ว่าขั้นต่ำที่กฎหมายกำหนดคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่านั่นแหละครับผม
ครับ
แล้วก็ถ้าจ่ายเต็มได้ก็ดี มันก็จะเป็น cash flow หนุนหมุนในบริษัทไป
อืม อืม
นะครับ แต่ถ้าคุณจะต้องหมุนโยกย้ายไปมาก็คือซื้อยาพาราติดไว้ เพราะว่ามันก็จะปวดหัวนิดนึงในการที่แบบโยกไปโยกมา
ใช่ อืม คือคุณไม่ปวดหัวบัญชีอาจจะปวดอาจต้องให้บัญชีกิน <laughs> คือคุณทำอะไรเสร็จแล้วบัญชีบอกอ้าวนี่มันคืออะไรวะเนี่ยเออใช่
<laughs> บัญชีก็จะเรียกเยอะนิดนึง
เออใช่ก็จะวุ่นวายนิดนึงอาจจะผิดด้วยอืม
อ่า อ่า ซึ่งถ้ามันผิดเออถามนิดนึงพี่ มันเป็นอะไรไหม
เป็นนะเพราะว่าบัญชีมันผิด
อ่า
พอบัญชีมันผิดปั๊บทุกอย่างมันจะมั่ว
อืมอืม
อืมมันก็มันก็กลับไปที่ concept ก็คืออ้าวแล้วมันก็แล้วจะรู้จริงๆว่าเงินมันเหลือเท่าไหร่เช่นเมื่อกี้เราบอกว่ามีทุนแล้วไม่ชำระเงินจริงลงเป็นเงินสดไว้แต่ไม่มีเงินสดไงอย่างเงี้ยเราจะไปตัดอะไรตัดลอยๆบางคนแม่งถามแบบอ้าวบริษัทเราอ่ะไม่มีเงินสดเลยแต่ทำไมมีบัญชีเงินสด
อืม อืม ดี เออ เออ
อย่างเงี้ยเออมันก็จะประหลาดประหลาด
นั่นน่ะสิ เออ
ใช่
ก็จะมั่วกันไปหมด
ถูก
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับ เหมือนในทุกๆ อี พี ทำให้ถูก
อืม
ง่ายที่สุด
ทำให้ถูกง่ายที่สุดแล้วก็ทำให้เคลียร์
เออ อ่า
อ่ากับตัวเองง่ายที่สุด
นะครับ
อืม
ก็อันนี้เป็นอีกหนึ่ง อี พี สั้นๆแล้วกันเนาะสำหรับภา-
ฮะ
ภาษีช่างสงสัยนะครับทุกคนที่ผมเอาความสงสัยของผมนะครับ
ครับ
ในฐานะคนทำธุรกิจขนาดเล็กๆเริ่มต้นแล้วกันเนาะ มาเป็นตัวแทนคนดูในการถามพี่หนอม
อืมอืม
แท็กฝั่งหนอมในเรื่องของภาษี แล้วก็อาจจะเกี่ยวโยงเรื่องของบัญชีบ้างนะครับทุกคนก็วันนี้เราเดินทางมา
ครับผม
เก้า อี พี แล้วถ้าคุณยังไม่เคยดูเดี๋ยวคุณย้อนดูใน
อืม
playlist ตอนจบตรงนี้ได้ว่า
ได้
มีเรื่องอะไรมาบ้าง มีตั้งแต่การซื้อรถซื้อของนู่นนี่ต่างๆนานาเยอะแยะเต็มไปหมด ซึ่งเป็นเรื่องที่ผมว่าพื้นฐานของคนทำธุรกิจน่าจะต้องรู้นะครับผม ส่วน อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไรหรือในอนาคตเราจะมีอีเวนต์พิเศษอะไรเกี่ยวกับเรื่องภาษีน่าสงสัยบ้าง
ใช่ ใช่
มานั่งคุยกันแบบนี้
หรือสปอนเข้าได้
นะอ่า
อย่าลืมใช่เพราะที่ที่ทิ้งไว้ในยานเพราะอะไรเพราะชุดชุดชุดหน้า อี พี หน้าจะเปลี่ยนชุดแล้ว
นี่
<laughs> จะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วครับ
เพราะฉะนั้นนะครับ คุณเป็นใครอย่าง อี พี เรื่องรถอ่ะ มีคนติดต่อผมมานะ
เออใช่ใช่
แต่ติดต่อให้เป็นลูกค้าเขา
ใช่ <laughs> เศร้าเศร้านิดหน่อยแต่แต่แต่แปลว่ามีผล
มีผล มีผลนะครับ
เออ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณลูกค้าท่านไหนสนใจเนี่ยต้องบอกว่า iBall เราคือโนหนึ่งประเทศไทยครับผม เพราะว่า
ไม่มีโนสอง
นั่นนะครับผม
ครับผมมีทำอยู่คนเดียวครับ
ไม่มีใครแข่งครับ
<laughs> เศร้าที่ไหนครับผม
แต่เป็นเรื่องสำคัญนะครับคุณลูกค้าครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนผมเชื่อว่าทุกคนต้องดูเรื่องภาษี และต้องรู้เรื่องภาษีครับทุกคน
อืม
สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่หนอมมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคนดูทุกคนด้วยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ